Jackkiy Fishing ครับผม ผมไม่ได้ตกปลาหน้าดินมานานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านจัดอุปกรณ์ของเรากันไปสวัสดีครับ เอ็นคัน เดี๋ยวโหลดเข้าเลย
ดีจริงๆส้นตีนแต่อย่าให้มีครั้งที่สอง
ไปแล้ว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 วิ่งเลย <laughs> อืมใหญ่โอ้ยใหญ่ใหญ่ ตัวนี้สี่โลนะครับ หวานหวาน โยสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมแจ็คกี้ แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผมสวัสดีครับผมนแจ็คพาเจงสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับแม่ ผมไม่ได้ตกปลาหน้าดินมานานมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่เข้าวงการ fishing แบบเหยื่อปลอมเนี่ย ก็หน้าดินผมก็ไม่เคยลืมนะทุกคน แต่เพียงแค่ว่าไม่รู้ว่าจะไปตกที่ไหนแล้วก็ไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับ ก็ได้แต่มาเล่น เหยื่อปลอมอย่างเดียวนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของผมนะครับ ผมเนี่ยจะดึงกับปลาหน่อยนะ ถ้าพูดถึงเรื่องออกแรงกับปลาเนี่ย เราก็จะมีปลาที่เล่นกันได้ ไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าเอาเข้าจริงๆ ถ้าหาตกได้ตามแบบ แถวบ้านเพื่อนๆนะ ก็จะมีสวาย เทพาตระกูลหนังอย่างเงี้ย ปลาผิวปลาหนังอะไรประมาณนี้นะ ที่ทุกคนจะได้เล่นๆกัน วันนี้ผมก็จะไปเล่นปลาสวายครับ เผลอๆก็ผิดคิวไปเจอบึกนะ เราก็จะไปตกกันที่บ่อเริ่มต้นของเราเลย คือจุดเริ่มต้นของ เจ เค เอฟ เลยก็คือบ่อนิลพัฒน์นะเขาไม่ได้จ่ายผม แต่ว่าผมไปบ่อยนะ ผมไปตั้งแต่ตอนยังไม่เข้าวงการตกปลาเลยก็ว่าได้ เข้าไปดูเพื่อนตกแล้วก็เข้าไปนั่งเล่น ผมไม่ได้เซ็ตของเกี่ยวกับตกปลาหน้าดินมานานมากๆนะครับ คือปล่อยเซอร์เลยก็ว่าได้ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยนะ ผมอ่ะมีรอกมีคันอยู่แต่คันผมมันหักไปแล้ว แต่ซ่อมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าเดิมๆหรอกนะครับ คือมันก็ใช้ได้แล้วคันมันก็ค่อนข้างจะสั้นนะ ผมก็เลยจะไปซื้อคันใหม่ ก็คันหน้าดินเนี่ยก็จะไม่แพงนะครับ ประมาณสามร้อยกว่าบาทอะไรประมาณเนี้ยสี่ร้อยกว่าบาท ราคาก็ถือว่าดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อคันหน้าดินแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับตกปลาหน้าดินกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านจัดอุปกรณ์ของเรากันไป
ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยเสียเส้นเสียสติเลยไอ้สัตว์
แต่แต่ลอกลอกใช่ไหม
ลอกลอกสปิน เนี่ยนะตัวเก่าผมไม่แหละแล้วผมจะมาโหลดสาย
เออ อืม
ตอนนี้กำลังคิดอยู่จะเอา N หรือว่า พี อี ดี แต่คิดว่าน่าจะเอา N เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น N บ้างดีกว่าตอนนี้ปลามันเข้าดีอยู่ใช่ไหม เข้าเรื่อยๆหรือเปล่า
อืม
ไม่แน่ใจ
ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้ถึง
อืม
ก็ถ้างานถวายก็มีนะแต่ ก็ เพราะว่ามันมีแบบว่าตัวห่างๆอยู่ไง
อืม อ่ะเดี๋ยว N คันเดี๋ยวโหลดเข้าเลย นี่มันเซ็ตแดงนี่หว่าเซ็ตแดงเลย ยื้อกับตัวเท่าควาย <laughs> อยากโดนบึกสักรอบนะถ้าไปโดนบึกนี่โห อันนี้มากเลยนะ
หกหกสิบโลก็ดีใจแล้วนะ
ใช่ยื้อมันอ่ะขนาดเราตกกันเอ้ตกชะโดผม สามสี่โลผมยังโอ้โหยังมันเลยอ่ะมันก็ภาพถ้าเป็นสิบอาจจะขนาดไหนน่าจะโหสุดยอดอ่ะเรียบร้อยครับ ได้ของมาเต็มเลยนะตอนแรกผมจะมาซื้อจะมาซื้อพวกสายพวกอะไรพวกคันอย่างเงี้ยนะแต่แกสปอนให้ผมนะครับเนี่ยเอาไปเล่นเลยเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย <laughs> ไม่ได้จ่ายเลยสักบาทนะก็ขอบคุณพี่ฝ้ายมากครับ เอฟ เอ็ม Fishing นะฮะใครสนใจอุปกรณ์ก็มาจัดกันได้นะจริงๆแค่บอกว่าเป็น เอฟ ซี ผมแล้วเข้ามาซื้อของเนี่ยเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะครับ ลดแกลดราคาให้เยอะนะครับสำหรับพี่ฝ้ายนะจริงๆซื้ออย่างเดียวก็ก็ลดเยอะนะถ้าเอาเข้าจริงๆอ่ะตั้งแต่ผมรู้จักแกมาซื้อของแกบ่อยๆเนี่ยแกลดกระจายเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่บ่อกันครับแล้วก็ไปลุยตกปลาของเรากันดีกว่าสำหรับงานสวายของเราวันนี้ย้อนรอย เจ เค เอฟ ไปบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วซื้อไอ้ถังนี้มาด้วยยี่สิบบาทนะครับหา location ที่เราจะนั่งตกกันเลยนะตอนนี้ก็น้ำน่าจะเย็นครับปลาน่าจะ กัดยากนะครับเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย นาๆหลายท่านนะครับบอกว่ามันกัดยากนะผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะอันนี้คนที่ตกมานานๆแล้วก็มีความรู้ก็แนะนำผมได้นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องฤดูกาลของการตกปลาเหมือนกันนะเอาจริงๆผมกากมากเลยนะเรื่องฤดูเนี่ยบางคนบอกโอ้ฤดูนี้นะน้ำดีนะฤดูนี้แบบน่าตกนะอะไรเงี้ยผมก็กูไม่สนนะฤดูไหนกูก็ตกหมดอะนะถ้าเป็นแต่ก่อนก็ฤดูไหนกูก็เมาอย่างเดียวลองถามน้าก่อนสวายเข้าบ้างไหมนะเข้าดีไหมช่วงนี้
ได้โอ้โห สนานเลยนะ
รอ <laughs> ผมไม่ได้มานานเลยโอ้หลายเดือนเลยเนี่ย
แต่วันนี้กินแล้วล่ะ
อืมแต่ตรงนี้เรื่อยๆใช่ไหมนะจัดไป ไปมาไงในนกหนาเขาบอกสวายเข้าดีนะครับช่วงนี้ วันนี้เข้าดีเว้ยมาถูกช่วงรอบก่อนผมมานี่ไม่กัดไม่เอาอะไรเลยนะตกตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยนะไม่เข้าเลยวันนี้น่าจะดีลุยกันกูจะอยู่ซุ้มพังๆตรงนี้แหละอ่ะ
ชิวๆครับทุกคน เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ของเรากันก่อนเลย ก็คือวันนี้เราจะใช้ตะกร้อเบอร์เก้านะครับ ได้มาสองตัวเลย ค่อนข้างใหญ่นะ ถ้าเอาเข้าจริงๆ ตัวเบ็ดก็จะใหญ่ตามเบอร์ของเขานะ วันนี้ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นลำเค้กบัตเตอร์นะ เป็นปังแยมนั่นแหละนะ ของ เอฟ เอ็ม Fishing นะครับ ก็พี่ไฟเป็นคนผลิต สามารถสั่งซื้อได้ทาง TikTok นะครับ ซื้อออนไลน์ได้ หรือมาที่หน้าร้านจะดีที่สุด เพราะว่าถ้ามาหน้าร้านเนี่ย ของมันจะสดนะ คือต้องเข้าใจว่าต้นทุนการผลิตไอ้พวกนี้ก็คือ ก็คือของพวกนี้มันจะเสียได้ ราขึ้นนะ เอาง่ายๆ ถ้าคนที่ตกปลาหน้าดินจะรู้นะครับว่าขนมปังเนี่ยมีราขึ้นนะ ใส่ลงไปเลย อ่ะ นี่ใส่ให้หมด ชอบเล่นไผ่เขียว ผมชอบไผ่เขียวมากเลย ตั้งแต่ผมตกปลามาเนี่ยผมเล่นไผ่เขียวบ่อยจัดๆเลย ขนมปังหรืออะไรเนี่ยผมน้อยมากนะครับ นับได้เลยประมาณสามครั้งเอง แต่ไผ่เขียวเนี่ยเล่นทุกรอบ หอมมากนะครับ พี่ฝ้ายทำหอมมากเลยนะกิน สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการผสมลงไป ที่จริงถ้าใครมีขนมปังพวกฟาร์มเฮาส์เนี่ยซื้อมาใส่เพิ่มได้นะครับ มันจะปลามันจะเข้าดีมากเลย อันนี้ผมไม่ได้ซื้อ ผมลืมขับรถมาเพิ่งคิดได้ตอนถึงบ่อ ดีจริงๆ ส้นตีน ผสมให้เข้ากันครับ ปั้นเหยื่อนะครับ อันนี้แล้วแต่คนนะครับว่าจะใส่โฟมไหม แต่ผมชอบใส่ แล้วแต่คนจะเล่นนะ ให้ปลามันดูดเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกกระปุกกระแอมากครับ โฟมก็ไม่ต้องใช้ใหญ่มาก ใช้อันแบบกำลังพอดีพอดีกับตัวเบ็ด เรียบร้อย ไม้แรกสำคัญเสมอ เปิดหน้าลอกแล้ว ที ทู วัน go shoot อ้าวเฮียชิบหายวายวอดเลย คนเรามีผิดพลาดกันได้ แต่อย่าให้มีครั้งที่สอง
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
เป็นไง ไม่มีครั้งที่สองครับ เอาละฉันจะวางรอกไว้ตรงนี้นะ สวาย นายก็เข้ามากินละ นี่ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน ไม่มีวี่แววเข้ามากัดเลย ปลาไม่เข้าเลยอะเงียบมาก สวายไม่ขึ้นเล่นน้ำด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราลองโยกมาเล่นตรงนี้บ้าง เผื่อจะได้ตัวตายแล้ว ตายแล้ว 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 วิ่งเลย <laughs> อืม อืม อู้ยโอ้มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ออกขวาออกขวา ใหญ่เว้ยใหญ่ใหญ่ เออจะเข้าพุ่มจะเข้าพุ่ม อืม อืม มาแล้วครับลำ เอฟ เอ็ม Fishing อืม แรงดีเว้ย อืมแรงดีมากนะ อือหือ อืมไม่ยอมขึ้นสักที เอาเหนื่อยยังโอ้ไม่เหนื่อยด้วยก๊อก เกี่ยวอะไรวะเนี่ย โอ้โห กว่าจะโดนนะครับ สองสามชั่วโมงนะกว่าจะได้โดนทุกคนผมนั่งตกมาประมาณ สองสาม ชั่วโมงแล้วอะคือกว่าจะได้อะตอนแรกอะผมมาตกตอนเที่ยงใช่ไหมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองจะบ่ายสามเพิ่งโดนนะตอนแรกผมตกอยู่ตรงนู้นเลยย้ายมาตรงนี้บ้างเพราะว่าตรงเนี้ยปลามันเข้าดีนะผมมาตกตรงนี้ทีไรไม่ ไม่ค่อยแห้วเท่าไหร่นะน้อยมากที่จะแห้ว โคตรหนักตัวนี้อื้ออื้อ อื้อ ตัวนี้สี่โลนะครับ น้ำหนักสี่โลใหญ่มากนะครับสี่โล หวานหวาน อ่าไปเดี๋ยวปล่อยเขากันนะ ดึงสายวีดออกไปเลยผมก็กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ ไป ไปบ๊ายบาย โอ้ได้ออกแรงสุดยอดเลย กล้ามขึ้นเลยกู <laughs> ครับผมก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกแปลกใจแล้วก็ออกหงุดหงิดนิดนึงตรงที่ปลาไม่กินไม่เข้าเลย ปกติสวายเนี่ยจะขึ้นดีมากจะขึ้นแบบตามตรงนี้เยอะมากๆแต่ตอนนี้คือไม่เอาอะไรกับกูเลยสักอย่างไม่ยุ่งไม่ ไม่กระตุกไม่อะไรเลยนะครับ ก็คือกูโดนขายฝันตั้งแต่ตอนกูเข้ามาในบ่อแล้วล่ะเขาเรียกว่าโดนตีหัวเข้าบ้าน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ได้มาอัดแค่ตัวเดียวจริงๆนะหงุดหงิดมาก คือใจอยากอัดสักสามตัว สักสองสามตัวกำลังดี แต่เนี่ยได้อัดแค่ตัวเดียว แต่ตัวเดียวตัวนี้สี่โลนี่ถือว่าสนุกมากนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามอย่างเช่นเคย เหยื่อกบยางของผม แล้วก็บริการล้างเช็คระบบรอก รวมถึงทำสีด้วย แต่ทำสีตอนนี้ขอพักไว้สักครู่หนึ่งก่อน เพราะว่ามีปัญหานิดนึง อุปกรณ์ยังไม่ค่อยครบมากเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ครบมากกว่านี้ เดี๋ยวผมจะลุยให้สวยๆเลย หารอกมาทำโปรเจกต์สักตัวสองตัวด้วยประเด็น ไป ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย